ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาดูในส่วนของแปลงปลูกแตงกวาที่ทำการปลูกไว้นะครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นแตงกวาที่ผมปลูกไว้นะครับ เป็นแถวเลยนะครับ อันนี้ปลูกในถุงดำนะครับ ขนาดห้าคูณสิบนิ้วนะครับผม ปัจจุบันแตงกวาชุดนี้เนี่ยที่ปลูกไว้ก็อายุอยู่ที่ สามสิบห้า วันนะครับ จะเห็นว่าต้นแต่ละต้นเนี่ยก็เริ่มมีการแทงดอกติดผลมาบาง บางกิ่งแล้วนะครับนี่ อย่างต้นนี้เลย นี่เห็นไหมครับ มีการออกดอกออกอะไรมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็คือการออกดอกเนี่ยมันจะออกตามแขนงนะครับนี่ ตามข้อตาเนาะเรียกว่าข้อตา ข้อตานี้ก็ออก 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 มันจะออกตามข้อตาไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งดอกของมันจะเป็นดอกลักษณะของสีเหลืองนะครับ นี่เป็นดอกแบบนี้เลย เห็นชัดไหมครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่ เป็นดอกสีเหลืองแบบนี้นะครับ จากนั้นมันก็จะมีแมลงมาผสมเกสรนะครับ พอผสมเสร็จปุ๊บมันก็จะติดเป็นฝักเล็กๆแบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่ดูด้านนี้เลย นี่มันก็จะติดเป็นอย่างนี้ครับ นี่ เป็นฝักแตงกวาเล็กๆคือเขียวๆนี่จิ๋วๆนะครับ นี่มาดูด้านในกันเลยนี่ อันนี้เป็นผลค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ ประมาณนิ้วชี้นี่ ด้านในเต็มเลยครับนี่ ประมาณนิ้วก้อยนิ้วชี้ครับ ยังเล็กๆอยู่ครับ อันนี้เพิ่งติดได้ไม่กี่วันนะครับ เดี๋ยวประมาณไม่เกินอาทิตย์นะครับ นี่ก็สามารถมาเก็บมารับประทานได้นะครับ แตงกวาโตเร็วนะครับนี่ แป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวก็ได้กินนะครับนี่ แต่ว่าเราอย่าให้มันขาดน้ำนะครับนี่ เราลดน้ำได้นะครับ แตงกวาเนี่ยเป็นพืชที่ชอบน้ำอยู่นะครับ แต่ไม่ชอบแฉะนะครับ ถ้าเกิดเราลดแฉะเกินไปเนี่ยรากเน่าต้นเหลืองเลยนะครับ ใบจะเหลืองกิ่งจะเหลือง จากนั้นต้นก็จะแค่แกนไปเลยนะครับ ไม่โตเลย แล้วก็ผลผลิตจะน้อยมากนะครับ นี่ด้านนี้ก็ปลูกไว้เหมือนกันนะครับ นี่ ก็เริ่มที่จะทำการติดดอกออกผลแล้วนะครับผม จะเห็นว่าแมลงก็จะไม่ค่อยมีรบกวนนะครับ นี่ แมลงหรือว่าโรคต่างๆ ก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ จะมีน้อยมากนะครับ นี่จะมีน้อยมากนะครับ แล้วก็ผมสังเกตดูจะไม่มีมดคาบเพี้ยมากินเลยนะครับ นี่ จะไม่มีมดคาบเพี้ยมาเลี้ยงเลยนะครับ นี่จะเป็นนี้เลยนะครับ จะไม่เหมือนกับแตงกวา เอ้ย ไม่เหมือนกับถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาวเนี่ยจะมีมดมารบกวนค่อนข้างเยอะกว่านะครับ ที่ผมปลูกคู่กันนะครับ ผมจะปลูกไว้แปลงฝั่งนู้นนะครับ ไกลๆตรงนู้นนะครับ จะมีเพี้ยเนี่ย เอ้ย มีมดเนี่ยคาบเพี้ยมาเลี้ยงที่ใบค่อนข้างเยอะนะครับ ทำให้ผลผลิตชุดนั้นเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ นี่ไม่ได้เลย ก็คือมันจะมีเพี้ยมากินน้ำเลี้ยงของต้น แล้วก็ผลนะครับทำให้ต้นมันรีบ แล้วก็ผลมันเล็กแคะแกนไปเลยนะครับ นี่ อันนี้เป็นแตงกวาก็ปลูกไว้ทดลองดูนะครับ นี่ทดลองดู ก็เดี๋ยวดูกันว่าอันนี้ผมปลูกเป็นรุ่นสองแล้วนะครับ นี่เป็นรุ่นที่สองแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าผลผลิตจะได้เยอะกว่ารุ่นแรกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ช่วงนี้ก็ต้องรดน้ำเป็นประจำทุกวันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ